เดินทางเข้าสู่วัยเลขห้านำหน้าอย่างภาคภูมิใจสำหรับร็อกเกอร์สตาร์ยุค เก้าสิบ อย่าง สุกัญญา มิเกล ด้วยการเฉลิมฉลองอายุครบ ห้าสิบ ปีกับ เอ็ม วี เพลง ทำไม Why เอ็ม วี ใหม่ที่ตัวเองทุ่มทุนสร้าง รวมไปถึงการผลิตตัดต่อด้วยตัวเองทั้งหมด ตอนนี้มิเกลเองก็ได้เดินทางเข้าสู่วัยเลขห้านำหน้าอย่างเป็นทางการแล้ว ก็คิดว่าตัวเองน่าจะมีหรือน่าจะทำอะไรสักอย่างให้เกิดความภาคภูมิใจในชีวิตการเป็นศิลปินของตัวเองบ้างงอจึงมาสรุปที่ซิงเกิลเพลงใหม่มิเกลค่อนข้างโชคดีที่ได้เอม็อบเพื่อนศิลปินที่มิเกลสนิทมาเป็นคนทำเพลงให้ทั้งหมดซึ่งมีเพลงชื่อว่า ทำไม Why ส่วน เอ็ม วี มิเกลเป็นคนทำเองค่ะ ตั้งแต่แรกจนถึงตัดต่อขั้นตอนสุดท้าย ติดตามรับชม เอ็ม วี เพลง ทำไม Why นี้ได้ที่ช่อง YouTube สุกัญญา มิเกล Official โปรเจกต์นี้มิเกลมีกำลังใจจากที่ได้คุยกับพ่อ บวกกับมิเกลมีลูก และมีคู่ชีวิตที่สวยงาม มีเพื่อนที่สุดแสนจะอบอุ่นมีแฟนคลับคอยอยู่เคียงข้างทุกช่วงเวลา จึงถือได้ว่าคืออีกหนึ่งโปรเจกต์ที่สุกัญญา มิเกลมีความภาคภูมิใจมากอีกสิ่งหนึ่งเลยค่ะ เรามีสิ่งที่เรารักอยู่เคียงข้าง แค่นี้ชีวิตก็มีสุขได้ค่ะ